กำลังใจไอ้ฮิตแล้ว เออโนแม่อุตส่าห์วางกล้องตบมือให้ขอบคุณแม่นะ ฮ่านั่นหนังง่ายใจออกกำลังไม้ไม่รู้ <laughs> จ้าพุทโธ ฮ่าอ๋ออย่าพุทธายา ฮ่า ในว่าพอเสร็จแล้วพี่น้องครับก็กราบนะครับคณะทานเจ้าภาพคุณแม่พองนะครับหนังตรงไหนไม่รู้แม่พอง ไม่ใช่หน้าที่ฮะ อ๋อลูกสาวกันนิกานะครับ เออเป็นลูกของแม่พองใช่ไหม อ่ามาในอ่าพี่สาวกันนิกาแล้วก็คุณแม่พองนะครับไหว้ไปด้วยคณะทานเจ้าภาพนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณพุทธสถานแห่งนี้พี่น้องครับสั่งพระในโบสถ์ในบัวนะครับ ไหว้ไปแม่ต่างตายโพแต่ได้ไหว้ไปให้ครบไว้สิ้นนะครับไม่จำพอจอจงองค์ได้ก็ออกชื่อไปแม็ดนะครับแล้วก็ที่ลืมเสียบ่ได้ไหว้พ่อแม่พี่น้องชาวสติงปลาที่นี่ทุกคนด้วยพี่น้องครับ ใช่ นี่ยังยังกันเต่านี้แล้วเลยนะ <laughs> เจ้าตามนี้ <laughs> ใช่ก็เดี๋ยวนี้บ้านในพรวนไหมตรงนี้บ้านในพรวนไหม มันอย่ามาเออยังเต่านี้แล้วนะบ้านในพรวนนะ ฮ่า แหลกเดียวต้นแต่ว่าเริ่มมาถึงคนไม่ใช่มากว่ายังร้านค้าอยู่สามร้านจ้าผู้ตัว ว่าอีเซอร์ไรกินตะคิดบ่ไม่ได้เซอร์ไรเบิกค่ายทั่วทั้งสามร้าน ฮ่ายะ เดินไปถึงพอไปเจอน้ำลาวพี่น้องเออโนโนโนปาโนเดินไปเจอน้ำ พอชี้น้ำนี่น้ำมางุ่นแกว่า หาอยากกินนะลูกเออน้ำนี่ไม่ร้อยจังวะ แกว่าน้ำนี่นานแล้วลูกเออดีแกสื่อสัตว์กันช่วยกันซื้อแต่พี่น้องเอออันดีอันแกไม่เอาน้ำไม่ร้อยเรากินแต่จริงติมตาตายลาวเลย เอออันดีแกบอกแต่ก่อนนะแต่กูบอกแกไม่บอกมากินแล้วไม่ร้อยแล้วกูด่าตายเลย ฮ่านี่ดีก็ขอบคุณไปยังแม่ค้าด้วยพี่น้องครับแต่ว่านั่นในแม่ค้าที่เนียนนะว่า เทบ้านนะว่าเข้าใจเสียงดังมากพี่น้องครับ อู้แกไม่ใช่นั่นสักข่าวเลยพอพอหยิบหยิบแก้วปั๊บ เทน้ำใส่ แก้วกี่บาทอะแม่ค้าเนี่ยน้ำนี่เจอเหล็กเอกาเจออีนุไม่ได้ขาย เอารอบแรกเราถึงก่อนนะว่าแกไม่ได้ยินเพราะว่า
ผู้เขนวกปลาเรือนปลาเรือน
เออไม่รู้จักเราไม่รู้จักเลย ปลาเรือนเออปลาเรือนจากกลัวปลาเรือนเออไปติดตำปื้อ เออเราครบจำนวนกันมั้งพอรอบแต่ช่องเราตามเรา นี่แก้วกี่บาทแม่ค้าแล้วไม่ใจได้ขายนี่น้ำว่างเนียน นี่โนราได้รับมั่ง สรุปมาตะลงติดตามว่าแกกี่บาทมันจะแกโตผมยืนหน้ายี่สิบก็ไม่แกโต จ้าปุตโตเออพอยืนหน้ายี่สิบไปแกตั้งยี่สิบกันนะว่าแกยี่สิบไปกันนะ ฮ่า ไม่ได้ทำปลื้อแต่ก็เออกินร้อยเลยน้ำเกณฑ์พอแกเอาน้ำร้อยอ่ะนี่ก็น้ำไม่ร้อยแกไม่ขาย ฮ่า ดูมโนราพี่สาว ได้แรงอกนะ ใช่เนี่ยเราชอบคนพันนี้มันได้แรงออก แต่เสียใจเราเฮ้ยแม่มึงแล้วโอ้ อย่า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 บ้าอย่าบ้าอย่าบ้าโยเดี๋ยวนี้ไม่เล่นไม่เล่นเป็นบัตรที่คนก็ถูกเพชรหลาตา ฮ่า ลืมแม็กนะกูแต่นี่แหละเตะไอ้เรื่องแหละไอ้หลาตา ฮ่า เหนื่อยแล้วเราอยากเร็วไอ้เรื่องไม่รู้ แล้วมึงอย่าแล้วเดี๋ยวก็เตะเออเตะว่ะมาเลยได้ย้อน มึงอย่าเยี่ยมไอ้ไอ้จ่ายันเออปีจ่ายันไอ้จ่ายันตัวปี อย่าเดี๋ยวเต็มเดี๋ยว ฮ่าอย่าเสียเวลาตัวเดียวรายเทระกี้พี่น้องครับตัวเดียวทำเพลงทับเพลงต้นจากกี้จากคุย โอ้ยามเอ้ย โอ้ยามเอ้ยนะยามดึกโอ้ยามเอ้ยมันยามดึกสุริยามันเลือนลึกก็ดึกมาแล้ว
พระทองเอ้ยว่าอย่างเอ้ยกริยาละเลิกก็ได้ก็มาแล้ว
มีดมหน่อยโนราโนรา แม่ไอ้ดมหน่อยนะโนรายินกระดัดนาและอยู่เจวเจว
พระทองเอ้ยว่าโนราก็ยืนกระดาอยู่เจวเจว
แล้วคนเริ่มกลับกันหมดแล้วก็ลูกแกจะทำให้ใครดู
พระทองเอ้ยกำหมดแล้วลูกแก้วจะรำให้ใครดู
แล้วรีบแต่งตัวให้เลือกลากเลือกลากแม่นาเบ้านาเจ้านาหน่อยนะ พอรีบแต่งตัวให้เลือกลากพระมาใจกามาหาปลู
พระทองเอ้ยว่าเลิกลากรำใจกะบากับกาบรู
ลูกแกจะรำให้แม่ดูแม่ดูแม่นะ ลูกแกจะรำให้แม่ดูไหว้ทานทุกผู้ที่มา
พระทองเอ้ยว่าไม่ดูไว้กันตุกผู้ตีมา
มีดมโนรามาร้องสร้างร้องสร้าง มีดมโนรามาร้องสร้างพี่น้องยังนั่งฟังว่า
พระทองเอ้ยว่าร้องจังพี่น้องกี่ดังฟังวัว
พอดีพอไร มันพอได้เวลาตัวป้อมโนราแล้วก็จะทำบอส
พระทองเอ้ยว่าเวลาก็ตัวโดมโนราจะทำบอ
แล้วโอ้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  แม่พันนาหัวนอน พันนาหัวนอน จมไรลาวล่ะ พันนาหัวนอนจมไรลาวปลาเนี่ยในปลาในหัวนอนฮะ
จมลูกก็มอน
จมพื้นลูกก็พอนเหรอ บ่าเราพอดีมาปลานี่เราไม่รู้อย่างไรมั่งเนาะ อ่ามาแล้ว พอตีปันนี้แล้วมันได้แรงออกนี่แม่แม่ ขอบคุณปีซ่าบอลลูนอ่าขอบปีซ่าบอลลูน ให้ขอบคุณมากๆได้ให้มาหนึ่งร้อยก็ให้ได้กลับสักร้อยล้านเพียนะ เออให้ได้กลับไปร้อยร้อยเท้าพันเท้าเออหนึ่งร้อยให้ได้รับร้อยล้าน ไม่มีใครอยากได้ห้าร้อยล้านมั้ง ฮ่า จ้าปุถุ อย่างไรชนะจมมั่งปลาเนี่ย จมอีบอลลูนเลย ฮ่า ฮะ <laughs> บ้าบอก พ่อแม่เอ้ยพันนาหัวนอน พันนาหัวนอน ช่างโอกช่างโอนก่อนผ้า
พอว่าบังนาวันโน จางโอจางโอตองฟ้ากระโดดงกระตองฟ้าลาโน ละว่าตองฟ้าว่าบังนาวันโน
พันนา
จางโอจางโอตองฟ้า
ออกมาเอ้ยมาเออเนธรรมมา
ทำว่ามา
เนมา
นั่นก็มา
แล้วมานัง
มานันมานัน
เนนัง
นั่นก็นะ
นังแล้วนังพัน
ไม่ว่านังมัน
เนพัน
นั่นก็ฟัน
พันโดพันนา
ฟันเนฟันนา
เนมพันนา
หอนั้นฟันนา
โดหัวนอน
ไม่ว่าหัวนอน
โดมันหัวนอน
หอนั้นหัวนอน
เนทำชะโงก
นั่นจะงู
เนชะงอน
หอนั้นจะงู
เนก้อนนันผ้าก้อนผ้า มา มาเนนังเนนังพันนาพันนาหัวนอนหัวนอนเรางอนงงอนก้อนผ้าก้อนผ้าพันนาทางหัวนอนชะโงกชะงอนก้อนผ้า
พอว่ามันลาวันนอนจะงูจะงูละว่าคนฟ้ากระโดดงงกะคนฟ้าละโน งงละว่าคนฟ้าว่ามันลาไฟหัวนอนจะงูจะงูละกว่าฟ้า
อ๋อ ไอ้ไร ก็ว่าจางงจางงก่อนป้าจางงจางงกว่าป้าก็ได้ตายหู้เลยกู อ๋อมันแน่นปลำกูไม่อ่านตามปอนนะ อ๋อตายโอ้ปฏิกระชับปฏิ ใจหายไหม ฮะ ไอ้ไรเขา เขาหักขาเตีย แล้วมานั่งดูยามใกล้จะรุ่งรักหน้าเจ้างาม ที่นครลาวทำมามา
นั่งก็มา
มานัง
มานั่ง
นังเดนังดู
นั่งดู
เนดู
นั่งก็ดู
ดูนี่ดูยาม
ดูยา
เนเนดูยาม
นั่นดูยา
เนใกล้จะรุ่ง
ว่าจะรู้
เนใกล้จะรุ่ง
หอนั่นจะรู
ที่คนลาวจะทำว่าพระ พระเดียว เทโพยนันพุง
โอ้
เทโพยนันพุง
มาโบยนั่นฟู
นั่นรุงสว่างรุงสว่างเนมาเนมามันนั่งดูนั่งดูมันดูยากดูยากก็จะรุงก็จะรุงพระ รุงสว่างโอรุงสว่างกับพระอาทิตย์กระดองเออปวดพุงรุงสว่าง
ลายที่โฟยฟุงหลงตาว่างงอว่าที่โฟยฟุงน้องเออหลงตาว่าง
รุงสว่าง
หลงตาว่าง
โอรุงสว่าง
หลงตาว่าง หลงตาว่าง หลงหลงตาว่างออกพระอาทิตย์โฟยฟุงน้องเออหลงตาว่าง
มาเลลายมือเย้ย มานั่งเลลายมือเย้ย
มือเย็น
ลุงมีหัวใจเลื่อนลาง หัวใจเลื่อนลางพอรุงแจ้งแสงสว่าง
ลุงเจ๊งก็ว่างหมูโตไฟเอาว่าลุงเจ๊งก็ว่างน้องเออดูต่อไป
นั่นแหละทั่วท้องฟ้า โนทั่วท้องฟ้า
ตัวทองฟ้า
พอรุงแจ้งกระโดดแสงสว่างทั่วท้องฟ้า
ตัวทองฟ้า
มาตะนองพาไปชมดง
จมดง
และคนเดียวพี่น้องนะสมมุติว่าเรา อ้อมาตะนองพาไปชมดงเดินมาตะ
เดินเดินเดินละมาเดินเดินเดินละมาเดิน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 ละมาเดิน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 ใจจะไม่เดินเดิน
เนเนเดิน
นี่ก็เดิน
เนมันชมดง
จมดง
เนชมโนดง
จมดงจมดง
เนเก็บดอกไม้มายืนนายอนงองคานิท่า
วาจีปาโนวาเจนไม้
น้องเออองคณิท่า
น้องเออกานีปา
องคณิท่า
กานีกา
องคานิท่า
กานีกา
เนเนดอกไม้มายืนนายอนงองคานิท่า
ไป นีกา
เนอนงองคณิท่า พอปากเอื้อตายแล้วแหละ อ่า พอปากหอมคอพี่น้องนะ
ว่ากวนเฟสเลย
ก่อนไอ้ร้อย ว่าแล้วก่อนแพ้เลยเด้อ อ๋อ แน่น น้องคริสเสร็จแล้วจะไหม เสร็จแล้วจะไหม เออเสร็จแล้ว ครับไม่พักเป็นการเสียเวลาพี่น้องนะตอนนี้ได้ชมน้องคริสกันแล้ว นี่พอห้องปลาห้องคอพี่น้องครับทำบอสถ้าว่าคำนึงว่าใจได้ติดพิษปลาพี่น้องครับกราบข้ออภัยไว้ด้วยนะครับให้แม่ตีเปิดก็อย่าย่อเปิดทำไล่นะครับชาตินี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ